เฮ้ยทีม
มึงกำลังจะบอกว่ากินข้าวให้หมดก่อนใช่ไหม ไม่ต้องพูด กูรู้แล้ว พูดมาตั้งแต่ม.ต้น ไม่เบื่อบ้างเหรอวะ กูอยากกินให้หมดนะเว้ย แต่วันนี้ไม่ค่อยอร่อยวะ
เออแล้วแต่มึงเลย
เอองั้นกูไปตองไปก่อนแล้วกัน เจอกันที่สนามบอลนะ ป้าตอง
ไป ดึงตามไปนะมึง
ตามมาไวนะเว้ย
เออไปก่อนเลย
เออ อีกไม่กี่วันก็สอบแล้ว กูว่ากูทำไม่ได้แน่เลยว่ะ ยิ่งวิชาอาจารย์คณิตศาสตร์ด้วย ยิ่งแย่เลย พ่อกูบอกว่า ถ้ากูทำคะแนนได้ดีกว่าเทอมที่แล้วอ่ะ จะซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่เว้ย ไอ้ต๋อง มึงช่วยกูด้วยนะ
เออเออ ได้
เฮ้ย เดี๋ยวพวกมึงกลับไปก่อนเลยนะ กูเข้าห้องน้ำก่อนว่ะ เออ โชคดีเว้ย
โชคดี เออ พรุ่งนี้เจอกันเว้ย
บิ๊กบิ๊ก
ไอ้ต้น กูถามจริงเหอะ มึงจะยกมือไหว้ข้าวทำไมวะ กูสงสัยมานานแล้ว
มึงไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันหรอก รีบๆ กินไปเถอะ แล้วรีบไปติวต่อ
มึงรีบไงต๋อง มึงรีบอ่ะ กูอ่านเองก็ได้นะ
ตามที่มึงสบายใจนะที
กูล้อเล่น ล้อไม่ได้นะมึงไอ้ต๋อง บิ๊ก ตอบพี่ต้นหน่อยวะ ไหนวะ ต้องล้างยังไงดิ
อะไร
น้ำ น้ำ อุ้ย เฮ้ย ปิดเทอมนี้ พวกมึงทำอะไรกันวะ
กูไม่ได้ทำว่ะ
กูคงนั่งเล่นเกมอยู่บ้านแล้วว่ะ
งั้นกูว่าปิดเทอมนี้อะ เราหาที่เที่ยวกันดีกว่าวะ
เออ มึงจะไปที่ไหน
กูจะไปทะเลว่ะ
กูอยากไปเที่ยวเชียงใหม่ว่ะ ไอ้ต้น แล้วมึงล่ะ อยากไปไหนวะ
กูไม่รู้ว่ะ แล้วแต่พวกมึงเลย
งั้นก็คุยกันอีกทีแล้วกัน
เออ พักก่อน พักก่อน
เฮ้ย บอลเปล่าขาดสามว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย ไปเว้ย
ไปเว้ย ไปเว้ย
อังกฤษแม่งโคตรยากเลย ใครเป็นคนออกข้อสอบวะ ที่อ่านมาไม่มีออก ที่ออกกูดันไม่ได้อ่าน แล้วกูจะได้โทรศัพท์ใหม่จากพ่อกูวะ
เออน่ากูทำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
เดี๋ยวเมื่อนะทำไม่ได้ไอ้ตอง กูไม่เชื่อหรอก กูไม่กินแล้วเสียลมว่ะ
มึงไปไหนเนี่ย
เรื่องกู
เฮ้ยทีกินข้าวหมดก่อนดิวะ
กูจะกินหมดไม่หมดมายุ่งอะไรกับกู เงินกู กูไม่ได้ไปขอเงินมึงซื้อนี่ มึงจะเดือดร้อนอะไรวะ มึงทำอย่างกับมึงเป็นคนปลูกเอง
มึงไม่เข้าใจหรอกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดอะคนปลูกคนเหนื่อยขนาดไหนเป็นแค่คนกินอะมึงจะรู้อะไร
ก็ช่างคนปลูกดิ กูไม่สนหรอก กูไม่ใช่คนปลูก จะอะไรนักหนากับแค่เรื่องข้าว
ไม่พูดดีวะ
ทำไมเดี๋ยวฮะ
เฮ้ยใจเย็น
ไม่เป็นกูไม่รู้หรอก
ต้นมันจะไปไหนเนี่ย เข้าเมืองไรที
ช่างแม่งเถอะ
อะไรนี่หนุ่มวันนี้
เอากะเพราหมูครับ
กะเพราหมูนะ โอเครอแป๊บนึงครับ แล้วหนุ่มกะเพราหมูครับผม ครับ
เท่าไหร่ครับ
30หนุ่ม
เฮ้ย ป่านนี้ทีเป็นไงบ้างวะ
เออ ถ้ามาบ้านกูมันคงหลงอยู่แถวเนี้ยแล้วว่ะ
เหรอวะ
เออ
เพราะมึงอะไรต้น ไปโกรธมันจนมันต้องตามง้อมึงถึงบ้าน จนมันหลงทาง
ก็เพราะมึงอะแหละ บอกทางไม่ละเอียด มัวแต่เอาเล่นโทรศัพท์ ไอ้ทีหลงทางเลยเห็นไหม
มึงอะแหละ
เพราะมึงอะแหละ
มึงอะแหละ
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 เฮ้ยเฮ้ย จอดจอดจอดแม่ทีโทรมา
เฮ้ยอะไรวะ เออ เออ ไปเลย ไปเลย
สวัสดีครับ เจอทีแล้วครับ ทีเข้าห้องน้ำอยู่ครับ เดี๋ยวถ้าทีออกจากห้องน้ำ เดี๋ยวจะให้โทรหานะครับ น่าจะคานบ้านต้นเลยครับ เพราะมืดแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ เฮ้ย รีบไปหาไอ้ทีกันเถอะว่ะ
เฮ้ย ไป ไป ไป
ไป ไป ไป
แม่งเอ้ย ทำไมกูซวยขนาดนี้วะ เฮ้ย หมด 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 รองเท้ากู อุตส่าห์ซื้อมาใหม่ อะไรซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนี้วะ น้ำมันก็หมด แถมยังตกหล่มอีก เฮ้ย เหนื่อยก็เหนื่อย ไม่ไหววะ
เฮ้ย นั่นใช่ทีปะวะ
เฮ้ย กูว่าใช่ว่ะ โอ้ยที ใครมาดำนาตอนเที่ยงคืนวะ โอ้ย
ไอ้ต้น ไอ้ต๋อง
เป็นไงบ้างวะไอ้ที ครับแม่ ไอ้ทีออกจากห้องน้ำแล้วครับ เดี๋ยวแม่คุยกับมันนะครับ เฮ้ย ทีแม่เองว่ะ
ฮัลโหลแม่ ครับ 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 เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะแม่ อ๋อ ครับ ครับ แล้วแม่ คืนนี้เราบ้านไอ้ต้นนะ ครับ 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 เจอกันเว้ย
เออ ไม่เป็นไรเว้ย เฮ้ย เอามา ต้น เฮ้ย ดู เฮ้ย ต้นออกมา
ดูดิ ดูดิ คุยใคร
เฮ้ย ต้น
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ต๋อง เฮ้ย เอามา เฮ้ย
ต๋อง ต๋อง
เฮ้ย อะไรวะ
ไอ้ต้นไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ กูจะนอน
ทำอะไรกันวะ เฮ้ย ตื่นกันแล้วไงวะ
ตื่นตั้งนานแล้ว ไปไหนมาวะ
ไปดูนาพ่อกูมาวะ ร้อนเป็นบ้าเลย
เฮ้ยต้น
ไงวะ
กูกลับก่อนวะ ไงขอบใจมากนะเว้ย
เฮ้ย อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนดิ
ไม่เป็นไรวะ แม่กูเพิ่งโทรตามเมื่อกี้นี่เอง
แม่กูก็เหมือนกัน
เออ เออ ไม่เป็นไร แล้วแต่พวกมึงเลย
เฮ้ยต้น มึงจำเรื่องที่เราจะไปเที่ยวกันได้เปล่าวะ
จำได้ไหมวะ
ตกลงเราจะไปที่ไหนกันดีวะ
กูก็อยากไปนะ แต่ช่วงนี้คงไม่ได้ไปไหนวะ ต้องช่วยพ่อกับแม่กูทำงานอีกไม่กี่เดือนอะ ข้าวก็จะเกี่ยวแล้ว
เออ เออ ไม่เป็นไรวะ
เออ
เอ้ยต๋อง มึงไม่เคยบอกเลยนะว่าบ้านต้นทำนา
กูเพิ่งรู้เหมือนกัน แล้วมันหายโกรธมึงยัง
ไม่รู้ว่ะ กูไม่ได้คุยกับมันเรื่องนั้นเลย
เฮ้ย มึงขับรถยังไงของมึงวะ
กูคิดอะไรออกแล้ว
มีอะไรวะ ต้นเว้ย
ไอ้ต้น
อ้าว เออ มาบ้านกูไหมวะ
พวกกูจะมานอนค้างบ้านมึงไง
นอนค้างบ้านกูทำไม
พวกกูคุยกันไว้แล้วว่าบ้านมึงคือที่เที่ยวของพวกกู
อ๋อเออ
พ่อไม่ว่าใช่ป่าวะ
ไม่ว่าหรอกวะ
เออดีเลยไป
เออไปเว้ยเข้าบ้านเข้าบ้าน เออ ต้องระวังลมนะเว้ย
เออ
แม่งเฮ้ย
ตองตองบอกให้ระวังหลบระวังหลบโอ้ยมาแล้ววะ
ไอ้ หกไหมนะ
ไม่หกว่ะไม่หก
เฮ้ยไปไป มาหนึ่ง สองสาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ต้นมันเป็นนี่หว่า
โอ้ยเว้ยเฮ้ยตองเตรียมข้าวดิ
ได้ จานเลยจานเลยจานเย็น
เอาเฮ้ยตองมาช้าโดดก่อนเลย
ก่อนเลย
เฮ้ยมึงอะไร
ไปดิไปก่อนดิไอ้ตองไป
เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกโดดเลย
เออไม่ใจ
เฮ้ยไม่ใจเลยวะ
เออไปดิ
เออเอาเลย
มึงไปก่อน
เอาเลย
เอางี้โดดพร้อมกัน
มานับพร้อมกันเลย
มาหนึ่งสองสาม
เฮ้ยตองไม่โดดวะ มานี่เลยมานี่เลย
ว่ายิ้มหาย
โอ้ยมึงนี่ปอนวะมานี่ไป
หมดแล้วว่ะตอง
นั่น
เออว่ะมึงรู้ได้ไงวะ
เออใหญ่เว้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
มา
ตองมีสิ่งตาช่วยด้วยเลยวะ
เอาดูตองดู
เฮ้ยไง
เดี๋ยวจับตาไปเลยเว้ย
เฮ้ยต้น
ฮะ
มึงจำเรื่องที่เราไปไอ้นี่ได้ป่าวะเล่นน้ำอ่ะ
อ๋อไอ้ตองไอ้ตองนะ
ไอ้ตองเลยบอสไม่กล้าโดดไอ้ตองอ่ะ
ตอง
วัดไงวะ
ไม่กล้าโดดอ่ะพวกกูโดดกันมึงไม่กล้าโดดอ่ะ
สุดท้ายกูได้ลงมาวะ
เออเฮ้ยนี่ที่เราแข่งเรือน่ะไอ้ตองโดนแกล้งเว้ยไอ้ตองโดนแกล้ง
อ๋อพายเรือไม่เป็นโอ้ยยังไปพายอีกมาจมน้ำตายก็บุญแล้วตอง
ว่ะ
กูอยากผ่านนี่หว่า
เด็ดเลยเด็ดเลยตกปลา
เออ สองคือ สองมึงทำอะไรเป็นวะ เอาจริงๆมึงทำอะไรเป็น
หลายอย่างว่ะ
นอกจากคุยกับสาวเนี่ย
โอ้โห
สองเอ้ย
โอ้น้ำกูจับได้สักตัวเลยว่ะเซ็งเลย
เองก็จับแต่คนเดียววะให้คนอื่นจับบ้างดิวะ
ก็ตองไม่เป็นนี่หว่า
เออ
ไอทีมมันก็เป็น
เฮ้ยต้น
วะ
เที่ยวบ้านมึงอะสนุกดีว่ะ เที่ยวก็ฟรี ข้าวก็ฟรีบรรยากาศก็ดีอีกเทอมหน้ากูเที่ยวบ้านมึงอีกได้ป่าวะ
นี่มึงกะจะมากินข้าวบ้านกูฟรีเลยไง
เออดีว่ะ ไอ้ตองตั้งหน้าตั้งตากินเชียวนะมึง
กูหิวนี่หว่า
เออเออ
เฮ้ยเหมือนเดิมเว้ยเหมือนเดิม
อะไรวะ
พากินหมดล้างชามเว้ย
ได้เลยไอ้ตองมึงโดนตอนนี้มึงโดน
กูไม่ยอมมึงหรอก
เออเดี๋ยวก็รู้ไอ้ตอง ตองตองงูงูงู
ไงวะ
เว้ย
เออมาเว้ยบอกคนแรกเว้ย
เวทีหมดกันกูเหรอวะนี่พัฒนา
วัฒนา